สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจากแนวทางของวันศุกร์วันที่ สิบเจ็ด เดือน สิบ เดือนตุลาจากสองห้าหกแปดจ้า สำหรับหุ้นนิเคอิของวันที่ สิบหก วันพฤหัสจ้า แนวทางรอบเช้าให้เด่น สี่ และ สาม ผลของรอบเช้าจ้า แปดศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์ ศูนย์บนศูนย์ล่างเนาะรอบเช้าสำหรับล่างมา สี่ศูนย์ จับคู่พลาดไปจากของเฮามีแต่ตัวใหญ่ๆเข้ามาตัวน้อยเนาะ สี่สาม สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ห้า มา สี่ศูนย์ เด่น สี่ของเฮามาจากสำหรับรอบเช้าจ้า ล่าง สำหรับรอบบ่ายให้เด่นสองและหนึ่งผลของรอบบ่ายจะเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดตัวเก่าจะศูนย์เจ็ดเสามาออกบ่ายอีกแนวทางบ่มีหยังเลยเนาะบ่ค่อยแตกต่างกันเลยเนาะรอบเช้า แปดศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์รอบบ่ายเจ็ดเจ็ดสี่ศูนย์เจ็ด เช้ากับบ่ายคำนวณเลขออกมาแล้วได้ นับตัวเลขได้เลยเนาะเช้ากับบ่ายนี่คือได้เลขแค่สี่ตัวเองเนาะออกเลขมาได้แค่สี่ตัวเองโอ้โห มีศูนย์มีสี่มีเจ็ดมีแปดแค่นี้ สำหรับแนวทางของเรามาแค่เลขเด่นรอบเช้าจ้ะ วันที่สิบเจ็ดมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับนี่คือวันที่สิบเจ็ดรอบเช้าแนวทางมื้อนี้ให้เด่นแปดกับเจ็ดวิ่งลูด จับคู่เด่นแปด ศูนย์ แปดสี่ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดหกสำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ ศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดสามเจ็ดหนึ่ง รอบบ่ายให้เด่นสี่และสาม จับคู่เด่นสี่รอบบ่าย สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ สี่หนึ่งแล้วก็สี่หก สำหรับเด่นสาม เจ็ด แปด ศูนย์ เลขเด่นสามสี่ สามหกละกัน สำหรับโต๊ะเด่นจ้า รอบบ่ายเด่นสามเน้นสามศูนย์สามเจ็ดเด่นสี่เน้นสี่เจ็ดสี่แปด รอบเช้าจะเจ็ดสี่เจ็ดแปด เด่นแปดรอบเช้าเน้นแปดศูนย์แปดสี่ สำหรับแนวทางสายหุ้นของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายเนาะเจอกันอีกทีคือวันจันทร์เราจะถ่ายแนวทางออกผลลงให้ตามปกติจะถ่ายแนวทางบ่ออกผลก็อาจสิบ่ได้ลงให้จะบ่อยากพลาดกดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้รออย่างเดียวจะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่แอดจอยลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะสำหรับแนวทางนี้คือมื้อนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้จากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งเราจะมีตัวมักตัวชอบคอยตามจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้จะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า